ละไป อยู่ใส่ละแฟน อาย
เขาว่าล่ะ
ละคนหักอายคนหักเจ้าแปรตาย ยังคิดฮอด อยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามขาดเจ้าอยู่ไกล บอกใจ ไว้ว่าให้ทน และกลับมาเด้อ อ้ายเอิ้นเด้อใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอหลายหน ลอยเป็นมนต์
เปิดเนาะแล้วมันเขาว่า
ไปดลใจ เจ้าอยู่ใส ให้คืน บ้าน